สวัสดีค่ะพบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ ให้กินน้ำก่อนออกไปอยู่ทุ่งนะคะ กินให้อิ่มนะลูกนะ กินให้อิ่มครับ อิ่มแล้วมั้ง อิ่มหรือยัง
พอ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 
อิ่มแล้วค่ะ อ่ะคุณแม่ดาวรุ่งมากินน้ำก่อนมา กินน้ำก่อนแล้วค่อยออกไป กินน้ำก่อนแล้วค่อยออกไปอยู่ทุ่งนะวันนี้มันสายแล้ว มันสายแล้วไม่กิน
กินน้ำไหมหน่อย
ไม่กินน้ำค่ะ แม่ดาวรุ่งนี่ต้องให้กินนู่นแหละ บ่ายๆ
มา
ไปลูกไป ออกไปอยู่ทุ่งกันแล้ว
มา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 
ไปอยู่ทุ่งกันสำรวจก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ เอาอ้อยไปด้วยลูกเอาอ้อยไปด้วยไม่เอาอ้อยเหรอ เอาอ้อยไหม ไม่เอาครับ ผมไม่เอาอ้อยเลย
มานี่อย่าเยี่ยมดิ
วันนี้ออกจากบ้านเกือบจะเที่ยงเลยค่ะแม่แม่จ๋าวันนี้
มาเก็บเอานี่นี่
4 โมง มีการแวบมองไปหาพ่อโอเล่ด้วยนะประมาณว่าพ่อไปอยู่ทุ่งกันไหม ไปอยู่ทุ่งกันไหมผมไปแล้วนะ ผมไปแล้วนะผมไปอยู่ทุ่งแล้วนะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปอยู่ทุ่งกันละไปแล้วค่ะ ไปอยู่ทุ่งกันแล้วเนอะ มีการชำเลืองดูพ่อด้วยนะคะ พ่อโอเล่ไปไหม พ่อโอเล่ไปไหมไปอยู่ทุ่งกันไหม
เตรุ่มเด่น
น่านติดเชือกไหมล่ะ ติดเชือกค่ะแม่แม่ ติดเชือกดึงไม่ได้เดี๋ยวก่อน เชือกมันติดนี่แม่ถอยมาก่อนนะถอยถอย เชือกมันติดไปไม่ได้ดินี่เชือกติด อ้าวไปเลย น้องวาเลนไทน์ไม่ได้ผูกเชือกนะคะไม่ได้ผูกโซ่ด้วยนะคะปล่อยเลย ผูกแต่แม่ดาวรุ่งไว้ก็ผูกยาวๆค่ะ ผูกยาวๆครับ ไปแล้วนะครับผมไปอยู่ทุ่งแล้วนะครับ ไปอยู่ทุ่งกันแล้ว วันไหนไม่ได้ออกทุ่งเป็นไปไม่ได้นะคะแม่ๆต้องได้ออกทุ่งทุกวัน ร่าเริงสดชื่น ได้ออกทุ่งทุกวันร่าเริงมาก เอาชนตูดแม่ ชนตูดแม่ให้แม่เดินไวๆเดินไวๆหน่อยแม่ เดินไวๆหน่อยครับ จะไปอยู่ตรงไหนกันเนาะวันนี้เนาะ พ่อพลจะพาไปอยู่ตรงไหนนะคะไปดูกันนะคะ ว่าเด็กน้อยจะอยากไปอยู่ตรงไหนกัน ไป เอาตาเป็นอะไรข้างหนึ่ง ฮะ ยังไงพ่อพล ไป ไปเร็ว เดินเร็วๆเลยแม่ดาวรุ่ง เดินเร็วๆเลยให้ลูกชายวิ่งตาม ให้ลูกชายวิ่งตามเลย ดูลูกชายก็อยากเล่นเชือกแม่ค่ะดู ชนตูดแม่ โอ้ยจักสิไปทางไหน อ่อนอัวอยู่บัดนี้มาเด้อ มาเด้อ เอาช่วยดึงช่วยดึงช่วยดึงเชือกแม่ช่วยดึง โอ้เก่งจังเลยเด็กน้อยช่วยดึงเชือกแม่ เก่งจังเลยครับ มาเร็ว ดึงเชือกแม่มาเลย โอ้ยจักสีซอยดึงจักสีอัน เฮ็ดจังไดเอ้ยเอ้ย <laughs> เอ้ย พันเสือกแล้วบัดนี้ โอ้เหยียบเสือกจะคล้องแล้วบัดนี้เออ เออ เอาดึงมาลูกดึงมา ดึงมาดึงเชือกมาแล้ว
มือกรอยเกียรมือกรอย
ดึงดึง คือหันดากให้บัดนี้ เออช่วยดึงแม่มา เออเออเออ เก่งเก่งเก่ง เด็กน้อยช่วยดึงแม่ <laughs> ไปเดินนำหน้าเลยบัดนี้ เดินนำหน้าแม่เลย เอาแม่เดินช้าค่ะแม่เดินช้าเดี๋ยวผมช่วยดึงเชือก เอาซอยดึง <laughs> ซอยดึง โอ้ช่วยดึงค่ะช่วยดึง โอ้เก่งจังเลย
ตั้งเขาตั้งไปท้ายกันเนาะ
เก่งจังเลย ช่วยดึงเชือกแม่ด้วยโอ้เด็กน้อยนี่ แม่เดินช้าใช่ไหม แม่เดินช้าใช่ไหม ร่าเริงค่ะชอบค่ะได้ออกจากบ้าน ชอบมากถ้าได้ออกจากบ้านเนี่ย ผมเป็นเด็กทุ่งหญ้าครับ ผมไม่อยากอยู่บ้าน ผมอยากมาอยู่ทุ่งหญ้า ทุกวันเลย เดินตามตูดพ่อพล <laughs> เดินตามตูดพ่อพลค่ะ เอออยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้ไหม ตรงนี้มันตอซังข้าวมันสูงอยู่อ่ะ อยู่ไหมลูก ตอซังข้าวมันสูงอยู่น่ะ เอาช่วยแม่ดึงช่วยแม่ดึง ช่วยแม่ดึงเชือก เด็กน้อยขี้อ้อนแม่นะคะ อ้อนแม่ค่ะ สงสัยจะปรึกษากันว่าวันนี้เราจะไปอยู่ตรงไหนกัน สองแม่ลูกปรึกษากันนะคะ เราจะไปอยู่ตรงไหนกัน เอาช่วยดึงมาเร็ว ช่วยดึงมาลูกดึงเชือกมา น่ะ เอาช่วยดึงเชือกแม่มา ดึงมา <laughs> เก่ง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 อุ้ย โอ้ จะช่วยดึงหรือว่าจะเล่นเนาะนี่เนาะ นั่นนั่น นั่น เอาดึงมาลูกดึงมา เชือกมันยาวเด้
ไม่ได้เล่นว่าวด้วยนี่
<laughs> ดึงมาดึงมาช่วยพ่อพลแล้ว ดึงมา ดึงมาลูกดึงมา จะชวนลูกไปไหนหรอก ที่ตรงไหนเคยอยู่ก็จะพาลูกไปตรงนั้นแหละค่ะแม่ๆ โอ้โห สไลเดอร์ สไลเดอร์ จะไปทางไหนกันจ้าแม่ดาวรุ่ง ค่ะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ